กระเทยเฮเลนฉะคนด่าแมท กระเทยเฮเลนนะครับฉะคนรุมด่าแมทไม่หยุดแม้นางเอกดังร่ำไห้ขอโทษแล้ว ข่าวนี้นะครับผมก็ได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ถ้าว่าเนื้อหามันยังไม่ครบครับวันนี้ก็เลยจะทำอีกคลิปนึงนะครับให้เนื้อหามันครบนะครับเนาะอ่ะมาฟังกันเลยครับผม กระเทยเฮเลนนะครับฉะคนรุมด่าแมทหลังจากที่นางเอกแมท ภีรนีย์ออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจทุกประเด็นดราม่าและยังน้ำตาคลออีกขอโทษที่ตัวเองทำให้ครอบครัวสงกรานต์และครอบครัวของแอฟ ทักษอรต้องเดือดร้อนไปด้วยแต่ก็ไม่วายนะครับโดนชาวเน็ตรุมวิพากษ์วิจารณ์กันกระหึ่มโซเชียลเหมือนอย่างกับที่ทุกคนได้เสพข่าวมาแล้วนั้นครับ และล่าสุดครับเฮเลนปวารากระเทยคนดังได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรม @เฮเลนอันนี้นะเตือนสติคนที่รุมด่าแมท ภีรนีย์ว่าตอนนี้อีกฝ่ายออกมาขอโทษแล้วให้อภัยกันและกันเสพข่าวบันเทิงอย่าจริงจังกันมากเกินไป เขาโพสต์จริงหรือเปล่านะเราลองไปดูกันดีกว่าครับ จริงหรือเปล่าใช่หรออ๋อนี่ไงฮะแสดงว่าจริงครับเป็นความจริงครับที่เธอโพสต์นี่ฮะก็จะมีเนื้อหาจะได้ครบๆเนาะอ่ะช่องอื่นไม่มีนะมีหรือเปล่านี่ฮะ อ่ะสดๆเลยนะครับเอาละเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังกันแล้วกันเนาะว่าเธอโพสต์อะไรกันบ้างเนาะ เอาแล้วนะจริงๆจะพูดตั้งนานแล้วไหนๆก็ไหนๆขอพูดบ้างโดยส่วนตัวไม่รู้จักกับน้องแมทเลยแต่ชอบการแสดงของน้องตั้งแต่เล่นเรื่องแรกๆแล้วจริงๆน้องเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีรักโลภโกรธหลงเหมือนพวกเรา อาจจะมีบางครั้งที่โดนภาวะกดดันมากอาจจะมีอารมณ์ที่ระงับไม่อยู่ซึ่งมันเป็นอารมณ์ชั่ววูบซึ่งเกิดได้กับมนุษย์ทุกคนเพียงแต่คนอื่นอาจจะไม่ทำต่อหน้าสื่อในฐานะที่เป็นคนเหมือนกันอาจจะทำให้คนหลายๆคนไม่ชอบคนส่วนใหญ่จะไม่ชอบคนตรงๆหรอกแต่วันนี้น้องเขาก็คิดได้และออกมาขอโทษแล้วน้องเขาคิดอะไรหลายๆอย่างแล้วล่ะ อย่าไปจงเกลียดจงชังเขาเลยอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยไปเถอะถ้าการเกลียดแมททำให้ควันพิษหายหรือทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็ทำไปเถอะคือบางทีการเสพข่าวบันเทิงก็ให้เสพเป็นบันเทิงอย่าไปจริงจังมากเอาเวลาไปทำมาหากินกันดีกว่าไหมน้องเขาก็ต้องทำมาหากินจะให้เขาไม่มีอนาคตเลยเหรออันนี้เกินไปไหมคนไทยด้วยกันทั้งนั้นลองคิดดู ถ้าแมทเป็นลูกหลานของพวกเราเราจะทำยังไงตักเตือนได้วันหนึ่งคุณเคยชอบเขาแต่เมื่อวันที่เขาพลาดเขาจำเป็นจะต้องขออภัยนะครับ น่าจะเรานะครับ เราทำเป็นจะต้อง เหยียบเขาให้จมธรณีเลยเหรอ แมทจะต้องไม่มีที่ยืนเลยใช่ไหมให้อภัยไม่ได้เลยหรือเปล่าเพราะอะไร วันนี้เขาออกมาขอโทษแล้วให้อภัยกันเถอะนะคะจริงๆไม่ได้อยากยุ่งเลยแต่ครั้งนี้ขอนิดนึง เขาปิดเราก็อยากให้เขาปิดพอเขาเปิดก็ไปเกลียดเขาสรุปแล้วต้องทำยังไงถึงจะถูกใจพวกเราแฮชแท็กกระเทยว่ายังไงอะใครที่ฟังอยู่แล้วเป็นกระเทยนะครับ ก็กระเทยว่ายังไงครับอ่ะก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะเสพข่าวบันเทิงไม่ใช่เสพข่าวอาชญากรรม นั่นนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ IG นี่เขาก็ได้บอกไว้เนาะอ่ะเพื่อนๆนะครับคิดว่ายังไงกันบ้างครับกับการที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาดูนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้มีคนดังนะครับในวงการบันเทิงก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วว่านี่เห็นใจเห็นอะไรเขาด้วยนะฮะก็ตามที่ได้นำเสนอข่าวนี้ไปเนาะเอาเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจาก khaosod นะครับลิงก์ข่าวนี้จะอยู่ในรายละเอียดของวิดีโอถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะฮะและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยและถ้าท่านไม่ชอบอะไรใครเนี่ยท่านก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแต่อย่ากด dislike เลยนะครับเปลี่ยนเป็นกดไลค์ให้กำลังใจในการนำเสนอข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแทนครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ